วัย สี่สิบ บวกทานอะไรแล้วไม่แก่ค่ะ รวมถึง ห้าสิบ และก็ หกสิบ ด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ปุ้ยก็ ห้าสิบ แล้วค่ะ จริงๆการทานอาหารนะคะ ถ้าคุณพยายามที่จะทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆค่ะ มีไขมันดีนะคะ แล้วก็สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ ร่างกายของเรานะคะ จะแสดงความขอบคุณโดยผ่านอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดค่ะ คุณทราบไหมคะว่าอะไร นั่นคือผิวของคุณนั่นเองค่ะใช่ค่ะ ถ้าคุณทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ดีต่อเขาอะค่ะ เขาก็จะมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็สวยงามค่ะ แล้วก็ทำให้คุณแก่ช้าลงค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ปุ้ยมี เจ็ด อาหารค่ะ ทานไม่แก่มาบอกเพื่อนๆกันค่ะสวัสดีค่ะ Pui Fortyup นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์ กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะหนึ่งนะคะ มันเทศค่ะ สีส้มๆของมันเทศเนี่ยค่ะ มาจากสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีนค่ะ เจ้าตัวเบต้าแคโรทีนเนี่ยนะคะ จะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นวิตามิน เอ ค่ะ ก็จะทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวให้กับคุณค่ะ ทำให้ผิวของคุณนะคะ นุ่มและก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะนอกจากนั้นนะคะ เจ้าตัวมันเทศนะคะ ยังมีวิตามิน ซี กับ อี อีกด้วยนะคะ ก็จะปกป้องผิวของคุณจากอนุมูลอิสระต่างๆค่ะ แล้วก็มลพิษต่างๆอีกด้วยค่ะ ทำให้ผิวของคุณนะคะ กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะสอง พริกหยวกแดงค่ะ พริกหยวกแดงนะคะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เกี่ยวกับการต่อต้านริ้วรอยสูงมากเลยค่ะ ก็จะช่วยคุณในเรื่องของการลดริ้วรอยค่ะ แล้วก็ช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ สีแดงๆเหลืองๆส้มๆนะคะ ในพริกหวานสีแดงเนี่ยค่ะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์ค่ะ เจ้าสารตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยคุณนะคะ ในเรื่องของการต้านการอักเสบค่ะ และช่วยปกป้องผิวของคุณนะคะ จากการถูกทำร้ายค่ะ จากแสงแดดค่ะ แล้วก็มลพิษต่างๆอีกด้วยค่ะสามนะคะ มะละกอนะคะ เรียกว่าอาหารสุดโปรดของคนไทยเลยนะคะ เอามาทำส้มตำอร่อยมากค่ะ แล้วก็พอสุกนะคะ ก็หวานอร่อยค่ะ มะละกอนะคะ ถือเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เรียกว่าเยอะมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีวิตามินเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินนะคะ A B C E แล้วก็ K ค่ะ หนำซ้ำนะคะ ยังมีแร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกายอีกหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ แมกนีเซียมนะคะ โพแทสเซียมนะคะ แคลเซียม หรือว่าฟอสฟอรัสค่ะ เจ้าเหล่าวิตามินนะคะ แล้วก็เกลือแร่เหล่านี้ค่ะ จะช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันผิวของเราจากแสงแดดค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่นดีค่ะ ลดริ้วรอยให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะ มะละกอค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะสี่ บลูเบอรี่ค่ะ บลูเบอรี่นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ A แล้วก็ C นะคะ แล้วก็สารต้านอนุ มูลอิสระนะคะ สีฟ้าสวยงามค่ะ ชื่อว่าแอนโทไซยานินนะคะ ก็จะช่วยป้องกันนะคะ ผิวของเราจากแสงแดดค่ะ ความเครียดนะคะ แล้วก็มลภาวะค่ะ อีกทั้งยังช่วยป้องกันคอลลาเจนของเรานะคะ ไม่ให้ถูกทำลายอีกด้วยค่ะห้านะคะบรอกโคลีค่ะบรอกโคลีนะคะถือเป็นยาต้านอักเสบนะคะ แล้วก็แก้เรื่องริ้วรอยได้อย่างดีมากเลยค่ะ และยังช่วยนะคะในการที่จะสร้างคอลลาเจนค่ะ ซึ่งเป็นโปรตีนหลักนะคะ ในการทำให้ผิวของเรายืดหยุ่น แล้วก็แข็งแรงได้ดีอีกด้วยค่ะหกผักโขมค่ะ ผักโขมนะคะ เป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของคุณค่ะ แล้วก็ลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็เติมออกซิเจนให้กับเซลล์ผิวของคุณอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะ เจ้าผักโขมเนี่ยค่ะยังช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับคุณอีกด้วยนะคะทำให้ผิวของคุณนะคะกระชับแล้วก็เนียนเรียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผมของคุณก็จะแข็งแรงค่ะ แล้วก็เป็นเงางามมากขึ้นค่ะเจ็ดถั่วนะคะ ถือเป็นแหล่งวิตามินอีที่ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ ที่ช่วยซ่อมแซมผิวหนังของคุณนะคะ คืนความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ลดการถูกทำลายจากแสงแดดอีกด้วยค่ะและยังมีกรดไขมันโอเมก้าสามนะคะ ที่จะช่วยสร้างเนื้อเยื่อหุ้มเซลล์ผิวหนังให้กับคุณค่ะ จะทำให้ผิวของคุณนะคะ สวยแล้วก็เปล่งเป็นประกายค่ะ หนำซ้ำนะคะ ยังจะช่วยเคลือบนะคะ ป้องกันไขมันนะคะ ผิวหนังชั้นบนของคุณอีกด้วยค่ะถ้าใครอยู่ในช่วงวัย สี่สิบ บวกเหมือนกันกับปุ้ยนะคะ แล้วไม่อยากแก่ค่ะ ก็ลองไปหานะคะ เจ็ดอาหารเหล่านี้ทานนะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแยะมากมายค่ะ ที่จะช่วยทำให้คุณนะคะ ไม่แก่ค่ะ แล้วก็ชะลอริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครทาน เจ็ด อย่างนี้แล้วเบื่อนะคะ อยากจะทานอย่างอื่นนะคะ หรือขี้เกียจที่จะหาทานค่ะ ปุ้ยก็ขอแนะนำเป็นอาหารเสริมนะคะ ตัวนี้ค่ะ Alpha G นะคะ ก็จะเป็นอาหารเสริมค่ะ ที่รวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระเอาไว้ในเม็ดเดียวค่ะ ซึ่งปุ้ยทานอยู่นะคะ เป็นประจำทุกวันค่ะ ก็จะช่วยคุณในเรื่องของริ้วรอยได้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ปุ้ยก็จะฝากลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็คลิกลิงก์นะคะ แล้วก็กดไปดูนะคะ ในรายละเอียดกันค่ะ ว่าอาหารเสริมตัวนี้ช่วยอะไรคุณบ้างนะคะ แล้วเขาย้อนวัยคุณได้ยังไงภายใน สี่ สัปดาห์ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบเคล็ดลับสุขภาพและความงามของผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคลิปถัดไปค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยสำหรับทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก Pui Fortyup